อะไร ตำจอก ติดฟัน แค่ติดฟัน แค่ติดฟัน เข้าใจปะเอออยู่ในแซแค่ติดฟัน เออแบบกระจอก แค่ติดฟัน
คุยไปกับฝรั่งไปทั่ว พูดไปทั่วไม่หนูหนูคุยไปทั่วจริงๆแล้วก็แบบว่าก็รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องด้วย
อันนี้พูดจริง
เออแล้วก็รู้เรื่องกลัวมันติดตรงที่เรากลัวไม่กล้าสื่อสารแต่พอเราเมาอ่ะเรากล้าละ
ใช่
เรามันจะไม่กลัว
เป็นเหมือนหนูหนูเป็นคนแบบหนูเป็นคนพูดไปทั่วเลยหนูไม่รู้พอเข้าวงก็จะงงถ้างงหนูก็กระซิบมาบอก
ตอนแรกอันนี้ก็ก็อายเรากลัวว่าเราจะพูดถูกพูดผิดไงเออแต่ว่าคือพูดเลย
หนูไม่อาย พูดไปเลยพูดไปเลยเก็บมาก็เลยบอกว่านิดหน่อย
นิดหน่อย
you you speak English ได้ไหม นิดหน่อย
กลับบ้านนะ
แก้วมงแก้ว
ตำจอใต้ไหม
ตำจอหมดแก้วนะ
ได้ อุ้ย
Finish อ๋อครับ ครับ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 โอ้ยไอ้นี้ก็เก่งซะด้วย สี่สี่ ありがとうございます
はい、どうぞ。どうぞ、どうぞ。
อ๋ออ๋อขี้เล็บ ขี้เล็บ ขี้เล็บเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวโน่นอีกแล้วเดี๋ยวแคมอีกแล้ว
ขี้เล็บ
หมดแก้ววันนี้ขอให้เจอคนที่ดีนะฮะใครไม่หมดนะฮะก็ นะครับไม่เป็นไรนะครับเราไม่ว่ากันแต่หมดขอให้โชคดีขอให้เจอคนที่ดีรักจริงนะครับใครที่มันผ่านไปแล้วช่างมันนะฮะมันทำ มันทำให้เราเสียใจก็
อันนี้ต้องแนมนานๆ สไตล์บ้านๆ สเปคฝรั่ง
สไตล์ฝรั่ง
ไอผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำ มีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมีให้เช่า
ประจำขับเจ็ตสกี
ถ้าถือใจเอาไอยกให้ฟรีๆกระดานโตขึ้น windsurf ก็มีไอให้ฟรีๆเพราะว่าคนนี้ไอนั้นถือใจ
ใจ I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่
I just wanna
Baby I love you หัวใจไอ
ไอมันเรียกร้องโอ้
ดังดังข้างในว่าโด
ตรงที่ดองละตรงที่ดองละตรงที่ดอง
ลงโท
ตกลงตรงไล่ตรงที่ดอง
ลงตรงเอ๊ะ
เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง
ไม่เห็นหน้ามนเลยเสือกะงงเพ่งโมเพ่งมงดิโดดีดงลับ
ดีดง
ตรงที่ดองละตรงที่ดองละตกลงตรง
you อ่ะ
เมื่อเห็นหน้า
you
มนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมง
you say เพลงนี้ได้ you อ่ะพูดเพลงนี้ได้ จะไปจะไปก่อนกิ๊กกิ๊กสลับไม่ใช่หรอก เฮ้เฮ้เฮ้ยังไงยังไงยังเก็บบ้า say เพลงนี้ได้ สิ่งนางชอบเจอเจอดาครั้งแรกนางบอกว่า I just wanna เป็นแฟน you ได้บอก
ว่าโดดีดง
ตรงที่ดองละตรงที่ดองละตรงที่ดอง
ลง
ตรงตรงให้ตรงที่ดอง
ลง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง
ตรงนะตรงที่ดอง
เต็งโมเต็งมงเอโดดีดงเลโลดีดงแล้วมันเต้น
เทงโมเทงมงเต้นโดดีดง แล้วมันเต้นบ่ตรงลง
ลงโทลงตรงเอโด
ลงตรงเต้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโม
เห็นหน้ามนเลยเสือกะงงเต็งโมเต็งมงเตะมงเต็งมง
เต้นโดดีดง
ยอมอายมีปัญญาได้สู้หัวเขาเมียอายสินำมาว่าเอาหัวไปให้ไปเป่าใส่ตาฉันอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้อ